ที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานพิธีเปิดคิกออฟแผนงานความมั่นคงปลอดภัยทางการเงิน Money Safety MOPH Plus โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับธนาคารออมสิน โดยมีแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงษ์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายวุฒิพงษ์พิรมยาภรณ์ รองผู้อำนวยการธนาคารออมสิน กลุ่มลูกค้าฐานราก และสนับสนุนนโยบายรัฐ และผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงานเข้าร่วม
หนึ่งในโครงการที่มาสนับสนุนนโยบายเรื่องการให้ขวัญกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขเรา ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม ควิกวินที่เราจะทำแผนเร่งรัดปฏิบัติการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อย วัน โชคดีที่เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากธนาคารออมสินนะครับวันนี้ท่านรองวุฒิพงษ์ท่านมาในนามของท่านผู้การวิทัยรัตนากรและก็ทาง พี่ๆน้องๆชาวออมสินเรามาร่วมพิธีเปิด การดำเนินการ แก้ภาระหนี้สินให้กับพี่น้องชาวสาธารณสุขเรานะครับเราใช้ว่าความมั่นคงทางด้านการเงินมีสองโครงการใหญ่ๆคือโครงการเกี่ยวกับและสินเชื่อเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย กับสินเชื่อสวัสดิการต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเป็นสินเชื่อรายได้ประจำ ปันสุข มุ่งเน้นไปที่พี่ๆน้องๆเราที่มีปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งเราตรวจสอบแล้วเนี่ยมีค่าเฉลี่ยประมาณ สองแสน เราก็ได้วงเงินเต็ม สองแสน นะครับจากออมสินให้พี่ๆน้องๆเราที่มีปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเข้าโครงการนี้เป็นนโยบายที่เราต้องการทำให้ คนที่ให้บริการ นะครับหมดภาระหมดข้อกังวลจะได้มี ความสุขหรือมีสภาพจิตใจที่พร้อมที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชน ผลสัมฤทธิ์ที่เรามุ่งหวังคือการดูแลพี่น้องประชาชนครับ